ขอเอาไว้สักตัว อย่างน้อย เลยนะกระต่ายไหจันทร์
กับข้าวครับกับข้าว
เอา
กับข้าวครับกับข้าว กับข้าวครับกับข้าว
The Fun Factory.
กับข้าวครับกับข้าว กับข้าว กับข้าวครับกับข้าว
แอดแล้วนะครับ
แป๊บหนึ่งนะแอดแล้วนะครับชื่ออะไรวะ กับข้าวครับกับข้าวขอตีไอ้นี่แป๊บมึง ดูดเข้ามา ไอ้ หวนเฉือน ไอ้ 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 เฉือน โอ้ย เฉือน ไอ้ฟัน ฟัน เฉือนเฉือน เฉือน สักครู่นะ ไอ้เนี่ยเฉือน ไอ้เหี้ยสู้ยับเลยมึง สู้ยับเลยมึง
กับข้าวครับกับข้าว
กับข้าวมาอีกแล้ว
กับข้าวครับกับข้าว กับข้าวครับกับข้าว
The Fun Factory.
กับข้าวครับกับข้าว กับข้าว กับข้าวครับกับข้าว
แวน 255,235 ชื่อครับ
โอเคครับผม ปีกตัวออกมาเลยอ้าวได้เลยไหมโอเครีเฮมโอเค ผมเมื่อกี้กำลังไฟอยู่นะโทษที กำลังมันเลย โอเค แวนรับแล้วนะเมื่อกี้ กำลังไฟอยู่เลยกำลังสนุกเลย มาจอยมาแวน แวน25อะไรเนี่ยรับแล้ว กำลังไฟเลยหนุกเลยเมื่อกี้แวนร่างเผา จอยมาจอยมา